สำหรับประเทศไทยนั้นเนี่ยเราเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยเนี่ย90 กว่าปี 90 กว่าปี ถ้ามองย้อนกลับไป เราผ่านในช่วงทั้งเรียกว่าตกต่ำที่สุด เคยเจริญรุ่งเรืองที่สุดเป็นผู้นำในอาเซียน แล้วก็กลับมาเผชิญภาวะปัญหาที่เรากำลังทุกคนก็คงจะรู้ว่าภาวะในห้วงปัจจุบันนั้นไม่ปกตินะคะสำหรับการย่ำอยู่กับที่ไม่พัฒนาไปเท่าที่ควรตลอด 90 ปีเนี่ยมันมาจากอะไรมาจากปัญหาเดียวเลยค่ะก็คือปัญหาการเมืองของประเทศไทยที่ผ่านมาเราผลัดกันนะเข้าสู่อำนาจมีอยู่2กลุ่มที่ผลัดกันเข้าสู่อำนาจคือ 1 นักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้ง 2 ก็คือการรัฐประหารเวียนซ้ำกันอยู่แบบนี้นะคะเวียนซ้ำกันอยู่แบบนี้ ในห้วงชีวิตของผู้เข้าร่วมอบรมน่าจะเจอรัฐประหารสักกี่ครั้งคะใครเจอแล้ว2ครั้งบ้างยกมือใครเจอมากกว่าใครเจอมากกว่า2ครั้งยกมือค่ะนั่นแหละค่ะบอกอายุนะคะ <laughs> เขา แซวเล่นนะคะก็เรามีรัฐประหารมีการฉีกรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะหลายครั้งมาก17 ครั้งที่ทำสำเร็จมีทำไม่สำเร็จด้วยนะคะก็จะเป็นประเทศที่มีรัฐประหารมากที่สุดแต่การรัฐประหารแต่ละครั้งเนี่ยบอกว่าเหตุผลในการรัฐประหารคือนักการเมืองขี้โกงนักการเมืองทุจริตแล้วก็ต้องรัฐประหารพอรัฐประหารเสร็จเราก็ไม่ได้เห็นบ้านเมืองดีขึ้นนะคะมันก็ยังทุจริตเหมือนเดิมอีกแถมหลายอย่างก็แย่ลงเพราะว่าต่างชาติไม่ครบต่างชาติไม่ค้าขายต่างชาติแซงชั่นนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราคงจะเห็นวงจรนี้แหละซึ่งมันเป็นวงจรที่เห็นกรอบใหญ่ใครเชื่อว่าในห้องนี้ใครเชื่อว่าจะไม่มีรัฐประหารอีกคะช่วยยกมือหน่อยยกมือหน่อยแสดงว่าทุกคนเชื่อเหรอคะว่าจะมีรัฐประหารอ้าวใครเชื่อว่ามีรัฐประหารยกมือหน่อยตอนเช้าออกกำลังกายกันหน่อยใครยกมือซ้ายยกมือขวาได้เลย <laughs> ส่วนใหญ่จะเชื่อนะคะแต่มันเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนโดยเฉพาะคนรุ่นน้องๆเนี่ยค่ะที่เราจะต้องไม่ให้เกิดการรัฐประหารแล้วก็เสริมสร้างประชาธิปไตยให้มันเข้มแข็งแต่ประชาธิปไตยวันนี้เข้มแข็งไหมเป็นประชาธิปไตยเพื่อประชาชนหรือเปล่าก็อาจจะเป็น question mark ในหัวใจของหลายคนนะคะว่าใช่หรือเปล่านะคะ